สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมว่าวันนี้เราพาไปวัดไหนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วัดศาลาปูนนะคะ หรือชื่อเต็มๆว่าวัดศาลาปูนวรวิหารนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมคลองแม่น้ำลพบุรีเดิมค่ะ ในสมัยโบราณนะคะมักจะนิยมตั้งค่ายตั้งกองกันที่ในวัดเนาะหรือว่าใกล้ๆวัดค่ะ วัดนี้เองก็มีพงศาวดารนะคะ ระบุไว้ว่าเคยเป็นที่ตั้งของกองทหารสมัย Ayutthaya เช่นกันค่ะ ต่อมาภายหลังพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็โปรดให้บูรณะเนาะแต่ว่ายังไม่เสร็จซะทีเดียวค่ะ กว่าจะเสร็จก็คือสมัยของรัชกาลที่ 5 ค่ะ สิ่งที่ต้องมาชมของวัดนี้นะคะก็คือภาพเขียนฝาผนังนะคะ ลายเทพพนมชุมนุม ซึ่งมีสภาพดีมากนะคะ แล้วก็ สายมูนะคะต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ค่ะและนี่ก็คือพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งมีนามว่าหลวงพ่อแขนลายนะคะ ซึ่ง ว่ากันว่านะคะจะสามารถปัดเป่าภัยพิบัติ แล้วก็ทุกข์ร้อน ถ้าสมมุติมาขอให้ท่านช่วยนะคะ ถ้าไม่เกินแรงกรรมก็มักจะได้ผลค่ะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่จังหวัด Ayutthaya นะคะ ลองดูนะคะไปเที่ยววัดนี้วัดที่ไม่ได้มีคนพลุกพล่านมากนัก แต่ว่าก็มีของดีที่น่าสนใจอยู่ค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ